สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้องมาเบิ่งคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่นะครับเป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น PSR อี ซี ศูนย์ สาม นะครับ ที่จริงแล้วมื้อนี้มีเข้ามาสามเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวตาแกะก่อนเครื่องหนึ่งนะครับอีกสองเครื่องก็จะเป็น Casio ซี ที เค สี่พันสองร้อย ทั้งสองเครื่องนะครับแต่ว่าบ่าวตามาแกะเฉพาะ YAMAHA PSR อี ซี ศูนย์ สาม นะครับ เป็นตัวที่อ่าลูกค้าเพิ่นได้โอนมัดจำจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นมัดจำจองไว้ตั้งแต่เครื่องบ่ทันมาฮอดนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นโทรมาถามก่อนว่าบ่าวต้าสิมีคีย์บอร์ดรุ่นไหนราคา ห้าพัน หกพัน กว่าบาทนี่ครับมาแน่นะครับบ่าวต้าก็เลยบอกว่าจะมี YAMAHA PSR อี ซี ศูนย์ สาม ในราคา หกพันเก้าร้อย นะครับ พอมาเปิดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเครื่องซ้ำ จะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ ฟังบ่ผิดนะครับ YAMAHA PSR อี ซี ศูนย์ สาม ตัวนี้เพิ่นจองเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาจำเงินมาตั้งแต่ของบ่ทันมาฮอดนะครับพอบ่ตามมาแกะเบิ่งเนี่ยโอ้ยเพิ่นแจ็คพอตคักซ้ำได้มือหนึ่งครับเครื่องงามมากเลยนะครับ นะครับพร้อมนี่ครับพร้อมกล่องเลยนะครับกล่องใส่ ของมันเลยนะครับ เครื่องงามมากเลยนะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับเพิ่นได้สภาพเครื่องก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ YAMAHA PSR อี ซี ศูนย์ สาม บ่าวต้าสั่งไปสองเครื่องนะครับแต่ว่าเขามาเขามาก่อนหนึ่งเครื่องนะครับ เขามาก่อนหนึ่งเครื่องก็คือตัวนี้เลยนะครับ อ่าเพิ่นจองแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เครื่องเขามาใหม่สภาพงามๆเขามาสามโตนะครับอ่าอีกสองเครื่องก็จะเป็น Casio ซี ที เค สี่พันสองร้อย นะครับแต่ว่าบ่ทันได้แกะ บ่ทันได้เห็นของคือกันนะครับของเขามาแล้วแหละแต่บ่ทันได้แกะเบิ่งข้างในว่ามันแตกมันหักมันพังบ่นะครับก็เลยมาแกะ YAMAHA PSR อี ซี ศูนย์ สาม ก่อนให้เพิ่นอ่าที่เพิ่นได้จองไว้ให้เพิ่นได้เห็นได้ได้เห็นก่อนนะครับ บ่าวตาก็เช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คระบบแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ เบิ่งความคมชัดนะครับเห็นบ่ หน้าจอชัดเจนเลยนะครับเบิ่งตัวหนังสือนะครับความคมชัดของตัวหนังสือ ชัดเจนสวยงามนะครับ ชัดเจนสวยงาม ตัวนี้มี pitch bend พร้อมนะครับตัวนี้มี pitch bend พร้อม อ่า pitch bend ก็คือตัวโยกเสียงแหละครับนี่ เห็นบ่ อ่าเสียงดีนะครับนี่จังหวะหมอลำนะครับ กดเบสเบิ่งนะครับ โอ้นะครับถือว่าคุ้มมากเลยนะครับราคา หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ ออกชัดเจนนะครับระบบ ลำโพงออกชัดเจนสองข้างบ่มีจีบ่มีห้ำนะครับ volume นะครับ ยังแน่นครับยังแน่นบ่มีขอแขกขอแขกอ่ะ บ่มีขอแขกเลยเห็นบ่ เสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้ ราคา หกพันเก้าร้อย สำเร็จแจ็คพอตเลยตัวนี้นะครับ เครื่องงามนะครับ พุ่นแหละเพิ่นอยู่ จังหวัดน้อยไหนเนาะบ่ตาก็จำบ่ได้นะครับ บ่ตาก็จำบ่ได้ เพิ่นส่งที่อยู่มาให้เรียบร้อยแล้วทั้งทั้งเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวเบิ่งในไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ลงระบบเซตเสียงนะครับลงจังหวะให้เพิ่น ก่อนส่งพุ่นแหละนะครับ อีกมือสองมือนะครับเพราะว่าเครื่องเพิ่งมาฮอดค่ำๆนะครับ เขามาสามเครื่องแต่ว่าก็แกะก่อนเบิ่งเครื่องหนึ่งนะครับแกะเครื่องเช็คระบบก่อนของเพิ่นนะครับที่เพิ่นสั่งไว้นะครับหากพี่น้องสนใจนะครับอยากสั่งอยากจองไว้นะครับก็โทรมาสอบถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมี YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม เข้ามาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อี สี่ ศูนย์ สาม เข้ามาอีกหนึ่งเครื่องแล้วว่าแล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ สาม สาม PSR อี สี่ สี่ สาม PSR อี สี่ หก สาม PSR อี สี่ เจ็ด สาม PSR อี สี่ เจ็ด สาม สั่งมาสองเครื่อง YAMAHA PSR เอส เอ็กซ์ หกร้อย สั่งมามือหนึ่งนะครับมือหนึ่งสั่งมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับมือหนึ่งฟังบ่ฟังบ่ผิดนะครับ YAMAHA PSR เอส เอ็กซ์ หกร้อย มือหนึ่งราคา สองหมื่น กว่าบาทบาตาสั่งมานะครับแล้วก็ YAMAHA PSR อี สี่ เจ็ด สาม มือหนึ่งนะครับ YAMAHA PSR อี สี่ เจ็ด สาม ก็ราคาหมื่น หมื่นสามกว่าบาท หมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ YAMAHA PSR อี สี่ เจ็ด สาม หมื่นสามพัน กว่าบาท หมื่นสามพัน ไปปลายนะครับ บาตาสั่งเข้ามาสองเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ หก สาม PSR อี สี่ หก สาม ติดจองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ติดจองแล้วเพิ่นโอนเงินมัดจำมาจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเหลือ YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม อีกหนึ่งเครื่องยังบ่ทันมีผู้ใดจองในราคาบ่เกินนี่ครับในราคาบ่เกิน หกพันเก้าร้อย นะครับในราคาบ่เกิน หกพันเก้าร้อย YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม และก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ สาม สาม นะครับ สี่ สาม สาม ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ สี่ สาม ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ ที่บาตาได้สั่งไปที่เป็นของ Yamaha นะครับ Casio กับสิพ่อมีนะครับ Casio ก็มีเด้อพี่น้องรุ่นอ่า Casio ซี ที เค หกสองห้าศูนย์ ตัวสีแดงดำนะครับตัวนั้นก็เสียงดีราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ มื้อนี้บาตามาอ่าอัปเดตคีย์บอร์ดของมาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับที่จริงเขามาสามเครื่องแต่ว่ามาแกะก่อนหนึ่งเครื่อง YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม ของลูกค้าเพิ่นโอนเงินมัดจำมาตั้งแต่ของบ่ทันมาฮอด นะครับบาตาก็แจ้งว่าเดี๋ยวสิมีรุ่น PSR อี สี่ ศูนย์ สาม เข้าสองเครื่องเด้อถ้าจองก็เดี๋ยวจองก็จองได้นะครับมัดจำเงินไว้นะครับเดี๋ยวของมาฮอดเดี๋ยวแกะให้เบิ่งเบิ่งสภาพเครื่องไปนำกันถ้ามันแตกหักหรือพังเฮาก็สิเคลมเงินคืนนะครับ พอดีมาแกะเบิ่งแล้วสภาพเครื่องดีมากเลยนะครับ สภาพแทบจะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ เครื่องงามแห้งหลายนะครับพร้อมกล่องเลยเซตนี้นะครับ ล็อตหน้าก็บอกว่าถือคือกันนะครับ ว่าจิสภาพแบบไหนนะครับ แต่ว่าราคา rate บ่เกินนี่นะครับ rate บ่เกินนี่นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้ถือว่าเพิ่นได้คุ้มมากเลยนะครับ เสียงออกชัดเจนนะครับ เสียงออกชัดเจนทุกระบบใส่ได้นะครับ อ่ามาติดแอคคอม เห็นบ่ pitch bend ใส่ได้นะครับ pitch bend ใส่ได้ เหลือจิเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เหลือจากเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องราคาบ่เกิน หกพันเก้าร้อย นะครับ เป็น YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม แจ้งข่าวสารพี่น้องนะครับ แจ้งข่าวสารอีกเด้อนะครับ ย้ำว่าเดี๋ยวจะมี YAMAHA PSR อี สี่ ศูนย์ สาม เข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ในราคาบ่เกิน หกพันเก้าร้อย และก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ สามสาม ในราคา แปดพัน กว่าบาทเข้ามาหนึ่งเครื่อง แล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ สี่ สาม เข้าราคา เก้าพัน กว่าบาทเข้ามาอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ หก สาม เข้ามาหนึ่งเครื่อง แต่ว่าติดจองเรียบร้อยแล้วเพิ่นโอนเงินมัดจำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR อี สี่ เจ็ด สาม นะครับ เป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ราคาหมื่น หมื่นสามพันกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น YAMAHA PSR เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ YAMAHA PSR เอส เอ็กซ์ หกร้อย มือหนึ่งนะครับ ประมาณราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่ะ พี่น้องก็กดติดตามทางช่อง YouTube นะครับ กดติดตามไว้เด้อ หากเครื่องมันมาพี่น้องก็จะได้เห็นก่อนหมู่นะครับ หรือว่าพี่น้องไปกดติดตามทั้งเพจนะครับ เพจอ่า Facebook ของบ่าวต้าเด้อพี่น้องเด้อ เพจบ่าวต้าพ่อลูกสามพี่น้องเขาไปกดทางเพจอ่า Facebook ของบ่าวต้านะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามพี่น้องก็จะเห็นก่อนหมู่นะครับ ก่อนที่บ่าวต้าจะเอามาลง YouTube อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ ฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ไอ ดี ไลน์ ด้วยพี่น้องเด้อ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรอันเดียวกัน ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับ บ่าวต้าพ่อลูกสามเด้อครับ สวัสดีครับ